สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ AIMSTAR Podcast EP ที่ 36 นะครับ ต้องยอมรับว่าสังคมผู้สูงวัยเนี่ยนะครับก็คือเทรนด์ที่กำลังมาแรงในปัจจุบันและอนาคตเลยทีเดียว ประชากรผู้สูงวัยเนี่ยเพิ่มปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆในทุกวันนี้ ตอนที่เราเป็นเด็กนะครับเราจะรู้สึกเหมือนกับว่าพ่อแม่ของเราทำไมดูเป็นผู้ใหญ่จังเลยนะครับแต่พอตัวเราเนี่ยอายุมากขึ้นแก่ตัวลงเนี่ยเรากลับรู้สึกว่าเราก็ยังไม่ได้แก่นี่นานะครับคือคนในสมัยก่อนเนี่ยนะครับพออายุสัก 50-60 ปีเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเขาแก่แล้วนะเขาเดินเหินไม่ค่อยสะดวกแล้วทำงานก็ไม่ค่อยจะได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเตรียมตัวที่จะอยู่บ้านเฉยๆหรือพูดง่ายๆก็คือเตรียมตัวเกษียณนั่นเองนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับทุกวันนี้เราก็ยังเห็นนะครับว่ามีผู้สูงวัยนะครับจำนวนมากมายทีเดียวในสังคมนะครับที่ยังคงทำงานอยู่นะครับมีความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับแล้วก็ แม้กระทั่งบางคนเนี่ยนะครับก็อยู่ในระดับการบริหารประเทศเลยด้วยซ้ำไป อย่างไรก็ตามเนี่ยในปัจจุบันนะครับมีคำแนะนำต่างๆมากมายเกี่ยวกับการเตรียมตัวการเป็นผู้สูงวัยที่มีคุณภาพ เตรียมตัวสำหรับการใช้ชีวิตในวัยเกษียณนะครับเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นผู้สูงวัยที่ยังคงสามารถดูแลตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นนะครับ สิ่งที่สำคัญสำหรับผู้สูงวัยก็คือว่าแม้ว่าเขาจะอายุมากขึ้นนะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะมีอายุอยู่อีกนานสักเท่าไหร่นะครับบางคนอาจจะอยู่ไปจนถึง80 ปี 90 ปีหรือว่า100 ปี ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผู้สูงวัยต้องการสำหรับการใช้ชีวิตในบั้นปลายก็คือ 1 ต้องมีเงินนะครับเพื่อเอาไว้ใช้ในยามแก่ตัวมากๆนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจำเป็นที่จะต้องใช้เงินในการดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับหรือว่าอาจจะต้องเสียเงินไปกับค่ารักษาพยาบาลเป็นต้น 2 ก็คือ ถ้าดูแลตัวเองไม่ได้เนี่ยก็ต้องจ้างคนมาดูแลนะครับก็ยิ่งจำเป็นนะครับที่จะต้องใช้เงินมากขึ้นเข้าไปอีกนะครับ3เนี่ยผู้สูงวัยเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีสุขภาพที่ดีแล้วก็แข็งแรงนะครับเพื่อที่จะลดอัตราเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆให้มากที่สุด 4นะครับผู้สูงวัยเนี่ยแม้ว่าจะแก่ตัวลงนะครับแต่ใครๆก็คงยังอยากที่จะให้ตัวเองดูไม่แก่ยังอยากให้ตัวเองรู้สึกว่าดูดีไม่ทรุดโทรมจนเกินไปดังนั้นเนี่ยผู้สูงวัยจึงสนใจนะครับที่จะดูแลทั้งสุขภาพทางด้านร่างกายสุขภาพทางด้านผิวพรรณนะครับเพื่อที่จะชะลอความแก่ของตัวเอง5ก็คือผู้สูงวัยเนี่ยต้องไม่เครียดนะครับต้องมีความกระปรี้กระเปร่ามีความสดชื่นนะครับเพราะว่าอารมณ์ดีความสดใสความสดชื่นเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการชะลอความเสื่อมของสมองแล้วก็ความจำด้วยดังนั้นเนี่ยการที่ผู้สูงวัยได้อยู่ในสังคมที่ดีมีเพื่อนรายล้อมรอบตัวนะครับมีกิจกรรมที่ดีทำร่วมกันเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยนะครับที่จะทำให้ผู้สูงวัยเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดี6นะครับผู้สูงวัยเนี่ยจะต้องดูแลตัวเองในเรื่องของรูปร่างนะครับ ไม่ใช่เพราะเรื่องของความสวยงามความหล่อนะครับแต่ว่าการดูแลรูปร่างในผู้สูงวัยเนี่ยก็คือไม่ปล่อย ให้ตัวเองเนี่ยอ้วนจนเกินไปนะครับเพราะว่าความอ้วนเนี่ยจะทำให้เกิดโรคแล้วก็อายุสั้นลงนะรวมทั้งผู้สูงวัยเนี่ยมักจะมีแนวโน้มที่จะมีกล้ามเนื้อเนี่ยลดน้อยลงในร่างกายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเมื่อกล้ามเนื้อมันลดลงเนี่ยความแข็งแรงก็จะลดลงไปด้วยก็จะมีผลต่อการเดินมีผลต่อการใช้ชีวิตดังนั้นเนี่ยผู้สูงวัยจึงต้องดูแลรูปร่างแล้วก็กล้ามเนื้อให้แข็งแรงอยู่เสมอนะครับ เพื่อที่จะช่วยเหลือตัวเองได้เดินได้อาบน้ำได้ทานอาหารได้แต่งตัวเองได้ทำกิจวัตรประจำวันอื่นๆได้ด้วยตัวเองนะครับรวมไปจนถึงสามารถที่จะออกกำลังกายเบาๆแต่พอเหมาะสำหรับตัวเองได้ด้วยนะครับ ตามที่ได้กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยจะเห็นได้ว่าถ้าสรุปว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องแล้วก็มีความจำเป็นนะครับต่อชีวิตของผู้สูงวัยเพื่อที่จะทำให้มีสุขภาพ และคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับผู้สูงวัยต้องการอะไรบ้าง 1. ต้องการเงินหรือรายได้ 2. ต้องการร่างกายที่แข็งแรงสุขภาพที่ดี 3. ก็คือต้องการชะลอวัยหรือชะลอความแก่ของตัวเอง 4. ก็คือต้องการสังคมหรือว่าเพื่อนฝูงที่ดี 5 ก็คือ ต้องการมีกิจกรรมนะครับที่สามารถทำได้อย่างสม่ำเสมอนะครับ จากประสบการณ์ของคุณหมอนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยคุณหมอก็อายุย่างเข้า 62 ปีแล้วเหมือนกันนะครับก็นับว่าเป็นคนหนึ่งนะครับที่กำลังย่างเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยเบื้องต้นกับเขาเหมือนกันนะครับ ด้วยมุมมองตรงนี้เองเนี่ยจึงมีความเห็นว่าความต้องการของผู้สูงวัยหรือว่าคนที่อยู่ในวัยเกษียณเนี่ยช่างมีความเหมาะเจาะกับเรื่องราวแนวคิดของธุรกิจเอมตาอย่างมากเลยทีเดียวเพราะอะไรนะครับเพราะว่า 1. ธุรกิจเอมตาเป็นธุรกิจที่ใครๆก็ทำได้นะครับไม่ว่าคนคนนั้นเนี่ยจะมีอายุมากหรือมีอายุน้อยนะครับแล้วก็ในธุรกิจเอมตาเองเนี่ยนะครับก็มีผู้สูงวัยหรือว่ามีคนที่อยู่ในวัยเกษียณเนี่ยที่เข้ามาทำธุรกิจเอมตาแล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างของความสำเร็จให้เราเห็นกันอยู่ในทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้สูงวัยทุกคนเนี่ยจึงสามารถที่จะใช้ธุรกิจเอมตาในการสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองได้แม้ว่าตัวเองจะอยู่ในวัยเกษียณก็ตาม 2 ก็คือความสำเร็จในธุรกิจเอมตาเนี่ย คือการสร้างรายได้ได้อย่างต่อเนื่องซึ่งมันก็มีความจำเป็นอย่างที่บอกก็คือผู้สูงวัยเนี่ยยังต้องการเงินต้องการรายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผู้สูงวัยได้มีโอกาสสร้างความสำเร็จในธุรกิจเอมตาเขาก็คือสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้อย่างต่อเนื่องมันจึงเป็นโอกาสที่ดีเป็นโอกาสที่เหมาะมากๆกับผู้สูงวัยที่เขาจะได้ใช้โอกาสในธุรกิจเอมตาในการสร้างรายได้ให้กับตัวเองนั่นเองนะครับ 3. ผู้สูงวัยเนี่ยต้องการสุขภาพที่ดี ผู้สูงวัยเนี่ยเขาพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยมักจะนิยมนะครับไปสรรหาอาหารเสริมมารับประทานอยู่แล้วโดยพฤติกรรมของผู้สูงวัยในปัจจุบันเพื่อที่จะดูแลสุขภาพของตัวเองซึ่งคุณหมอว่าตรงนี้เนี่ยก็จะยิ่งเหมาะมากๆกับธุรกิจเอมตานะครับเพราะว่า ธุรกิจเอมตาเรามีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ชื่อว่า Vital Star นะครับที่จะช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพทุกระบบในร่างกายของเราให้แข็งแรง ไม่ว่าจะเป็นการดูแลระบบความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและกระดูก ระบบการขับถ่ายนะครับที่จะช่วยเราในเรื่องของการลดการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ ระบบภูมิคุ้มกัน ระบบการไหลเวียนเลือด และการป้องกันหลอดเลือดอุดตันเฉียบพลัน ระบบประสาทและสมอง ระบบการมองเห็นรวมทั้งระบบการควบคุมแล้วก็การลดน้ำหนักนะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ Vital Star เนี่ยนะครับ ในหลากหลายรายการที่คุณหมอได้กล่าวมาว่าดูแลระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Multi Pro Calfil PP Fiber น้ำมันรำข้าวจมูกข้าว น้ำมันปลาโอเมก้า 3 เดอร์มารีน 6L นะครับ ออฟไนท์พลัสอะไรต่างๆ เหล่านี้ซึ่งเราสามารถที่จะไป ฟังหาฟังได้นะครับจาก YouTube AIMSTAR Channel นะครับเพื่อที่จะได้รู้ว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้สามารถที่จะดูแลระบบต่างๆ เหล่านี้ได้นะครับ ซึ่งจะเห็นเลยนะครับว่าผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ Vital Star ทั้งหมดเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผู้สูงวัยต้องการนะครับที่จะนำมาใช้ในการดูแลคุณภาพชีวิตของตัวเองนะครับและหากผู้สูงวัยเนี่ยได้ใช้สินค้าได้ใช้ผลิตภัณฑ์ Vital Star อาหารเสริมแล้วเนี่ยนะครับแน่นอนนะครับเมื่อเขาใช้ดีเนี่ยเขาก็จะบอกต่อในกลุ่มเพื่อนฝูงที่อยู่ในสังคมของผู้สูงวัยด้วยกันนะครับและนี่คือโอกาสในการสร้างรายได้สร้างความสำเร็จในธุรกิจเอมตาให้กับผู้สูงวัยนั่นเอง นอกจากนี้เนี่ยนะครับในปัจจุบันเนี่ยเขายังพบว่าผู้สูงวัยเนี่ยนะครับมีพฤติกรรมในเรื่องของการชอบการแชร์ผ่านโลกโซเชียลด้วยนะครับแม้ว่าผู้สูงวัยจะไม่สามารถที่จะเรียกว่าใช้เครื่องมือที่ทันสมัยได้เก่งนะครับเหมือนเด็กวัยรุ่นนะครับแต่ผู้สูงวัยเนี่ยด้วยประสบการณ์แล้วเนี่ยเขามีความพร้อม ในการที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองนะครับให้รู้จักใช้ เครื่องมือต่างๆแบบง่ายๆนะครับเช่นเขาสามารถแชร์ในกลุ่มไลน์ได้แชร์ใน Facebook ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้สูงวัยก็เลยเหมาะมากๆนะครับกับการทำธุรกิจเอมตาในสังคมของตัวเองในสังคมของกลุ่มผู้สูงวัยด้วยกันผ่านออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นในธุรกิจเอมตาในยุคออนไลน์เนี่ยก็จะเหมาะกับผู้สูงวัยด้วยนะครับ ธุรกิจเอมตาเนี่ยมีสินค้าสำหรับการดูแลสุขภาพดูแลร่างกายดูแลผิวพรรณนะครับเราก็ยังมีสินค้าที่มีความจำเป็นพื้นฐานอื่นๆนะครับที่ใช้ในกิจวัตรประจำวันเช่นยาสีฟันเจลอาบน้ำโลออนแชมพูครีมนวดผมน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาล้างจานหรือว่าน้ำยาทำความสะอาดอเนกประสงค์นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเครื่องมือที่จะสามารถใช้ในการสร้างความสำเร็จแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อย่างที่คุณหมอได้กล่าวมาตอนต้นนะครับว่ากลุ่มสินค้าที่สามารถสร้างธุรกิจให้เติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วต่อเนื่องแล้วก็มีความมั่นคงนะครับก็คือกลุ่มสินค้าในกลุ่มอาหารเสริม Vital Star นะครับซึ่งตรงกับความต้องการของผู้สูงวัยที่หันมาดูแลสุขภาพกันอย่างจริงจังในทุกวันนี้นะครับ อีกทั้งนะครับผู้สูงวัยเองเนี่ยก็ยังไม่อยากแก่อย่างที่บอกนะครับก็คือ ยังอยากที่จะดูแลผิวพรรณของตัวเองให้ตัวเองรู้สึกว่ายังดูดีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งที่ผู้สูงวัยให้ความสำคัญเลยก็คือการดูแลสุขภาพของผิวพรรณของตัวเองนะครับเอมตาเราเองก็จะมีสินค้าในกลุ่มถนอมผิวที่ชื่อว่าแอสนี่นะครับก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับที่จะใช้ในการดูแลผิวและเมื่อผู้สูงวัยได้สัมผัสกับสินค้าเหล่านี้ได้ใช้สินค้าแบบนี้ก็จะใช้ดีแล้วก็บอกต่อในกลุ่มของผู้สูงวัยด้วยกันนะครับเขาก็จะสามารถสร้างความสำเร็จในธุรกิจเอมตาให้เกิดขึ้นได้อีกด้วย4นะครับผู้สูงวัยเนี่ยต้องการสังคมที่ดี มีเพื่อนนะครับพูดคุยเรื่องเดียวกันนะครับทำกิจกรรมแบบเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำธุรกิจเอมตาจะเป็นเรื่องของการสร้างความกระฉับกระเฉงความกระชุ่มกระชวยให้เกิดขึ้นนะครับในสังคมของเอมตาในสังคมของผู้สูงวัยนะครับเพราะว่าธุรกิจเอมตาเนี่ยนอกจากจะเป็นการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคแล้วเนี่ยยังเป็นการสร้างสังคมแล้วก็สายสัมพันธ์อันดีต่อกันเป็นสังคมที่น่าอยู่มีความรักมีความผูกพันที่ดีต่อกันนะครับ ธุรกิจเอมตาเป็นสังคมของการเรียนรู้นะครับจึงเหมาะมากเลยนะครับเมื่อผู้สูงวัยเนี่ยเข้ามาสู่เรื่องราวของการเรียนรู้ในธุรกิจเอมตาเพราะว่าผู้สูงวัยเนี่ยจะมีประสบการณ์นะครับในชีวิตผ่านมามากมายดังนั้นเนี่ยการเรียนรู้ของผู้สูงวัยเนี่ยจะสามารถนำไปต่อยอดทำให้เขาสามารถคิด แล้วก็เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการสร้างความสำเร็จในธุรกิจเอมตาได้ง่ายขึ้นแล้วก็ได้เร็วขึ้นอีกด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือมุมมองที่คุณหมออยากจะเรียกมันว่าคือการถอดรหัสความสำเร็จของผู้สูงวัยในสังคมของผู้สูงวัยซึ่งเป็นสังคมที่ ถ้าทุกคนเห็นถึงโอกาสในธุรกิจเอมตาเขาจะได้ใช้โอกาสในธุรกิจเอมตาเติมเต็มชีวิตในช่วงสูงวัยของทุกๆคนได้อย่างมีความสุขแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีมีคุณค่าของชีวิตอีกด้วยวันนี้เนี่ยนะครับเราพูดถึงความเหมาะสมที่ลงตัวของธุรกิจเอมตากับผู้สูงวัย ส่วนสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ก้าวสู่สังคมผู้สูงวัยนะครับก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่ท่านจะได้มีโอกาสเรียนรู้เรื่องราวความสำเร็จของธุรกิจเอมตาที่ทำให้ท่านได้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับไม่ว่าเราจะมีอายุมากหรือเรามีอายุน้อยมันไม่สำคัญสิ่งที่สำคัญก็คือเราได้มองเห็นศักยภาพที่มีอยู่ในตัวตนของเราทุกคนเราได้มองเห็นถึงความปรารถนาที่อยากจะสร้างความสำเร็จให้กับชีวิตของเรา เพราะว่าใครๆก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจ AIMSTAR ได้ และนี่คือหนึ่งในมุมมองของประโยคที่เราสร้างสรรค์ในธุรกิจ AIMSTAR มาโดยตลอด นั่นก็คือความสุขทุกสิ่งเป็นจริงได้ที่ AIMSTAR สวัสดีครับ